สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ คลิปนี้คนรักเกษตรจะพาเพื่อนๆมาพบกับ ต้นนกน้อยนำโชคนะครับต้นไม้ต้นนี้บางคนก็เรียกว่าต้นนกน้อย บางคนก็เรียกว่าต้นนางกวักสาลิกาลิ้นทองครับ ลักษณะเด่นของเขานะครับ จะมีดอกคล้ายตัวนกนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็น อันนี้เป็นสายพันธุ์ดอกสีชมพูนะครับ เป็นสีชมพูเข้มเกือบจะเป็นสีแดงเลยนะครับ ตัวนี้เป็น ดอกที่สวยนะครับไม้ตัวนี้จึงได้ชื่อเรียกว่านกน้อยนำโชคนะครับ เนื่องจากลักษณะดอกจะคล้ายกับตัวนกเป็นอย่างมากเลยนะครับ นกน้อยนำโชคนะครับ ก็เป็นไม้นำเข้าจาก ทวีปออสเตรเลียนะครับ มาปัจจุบันมีหลายสายพันธุ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบสีเขียวใบด่าง ใบด่างก็เป็นใบด่างสีชมพู ใบด่างสีขาว มีหลายสายพันธุ์ วันนี้จะมาแก้ไขนกน้อยนำโชคต้นนี้นะครับ เนื่องจากว่าปลูกไว้นานแล้วกิ่งเขายาวยืดนะครับ ทรงพุ่มไม่สวย เดี๋ยววันนี้จะมาตัดตกแต่งให้ทรงพุ่มสวย พุ่มใหญ่กอใหญ่นะครับ ดอกเยอะ นี่ครับ ซื้อมาเลี้ยงไว้นานเลยนะครับ สำหรับต้นนี้ก็ไม่ได้เติมปุ๋ยไม่ได้เติมแร่ธาตุสักทีนะครับ ทำให้ต้นใบเหมือนจะขาดสารอาหารนะครับ ใบจะเป็นสีเหลือง นี่ครับ ตัดออกก็จะมียางนะครับ ยางตัวนี้สามารถมีความพิเศษนะครับ ยางของเขานะครับ สามารถแก้พิษตะขาบ แก้พิษแมงป่องได้นะครับ นี่ครับ ยางขาวๆตัวนี้นะครับ มีประโยชน์เป็นสมุนไพรนะครับ แก้ตะขาบ แก้พิษตะขาบอย่างที่ผมบอกไปนะครับ วันนี้ ตัดแต่งกิ่งแล้วนะครับ ตกแต่งกิ่งให้มีความสั้นลงนะครับ ประมาณ ให้เหลือติดกระถางไว้ประมาณ 15-20 เซนนะครับ ไม่ต้องให้สูงมาก จากนั้นก็เก็บวัสดุหน้ากระถางออกนะครับ อาจจะเป็นต้นหญ้าน้อยๆ หรือว่าเป็นกาบมะพร้าวสับที่ปิดหน้ากระถางไว้นะครับ เพื่อที่น้ำไม่กระเด็นไหลออกนะครับ อันนี้เป็นวัสดุปิดหน้ากระถาง ผมจะเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเติมดินลงไปนะครับ ดินที่ผมเตรียมมาก็เป็นดินสูตรที่มีแร่ธาตุสารอาหารครบถ้วนนะครับ จะทำให้ต้นนกน้อยต้นนี้กลับมาอวบอ้วนสมบูรณ์พุ่มใหญ่พุ่มสวยกอใหญ่ ดอกดกดอกสวยนะครับ นี่ครับดินที่ผมเตรียมมานะครับ ก็เป็นดินที่ผมผสมขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหานกน้อยนำโชคต้นนี้นะครับ เนื่องจากปลูกไว้สักพักแล้วนะครับ ปลูกไว้สักพัก ดอกเขาก็ไม่ค่อยจะดกนะครับ ดอกไม่ดกแล้วก็กิ่งยืดยาว แต่กอน้อย ผมจะทำการเติมดินตัวนี้ลงไปนะครับ ดินที่ผมผสมมานะครับ เติมลงไปให้เกือบเต็มกระถางเลยนะครับ เนื่องจากดินเดิมของเขามีอยู่ประมาณ3/4ของกระถางนะครับ ส่วนประกอบดินที่ผมเตรียมมานะครับ ก็เป็นดินหมักใบก้ามปูนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็น ดินหมักใบก้ามปูนี้ก็จะมีความ สมบูรณ์ดีที่สุดนะครับ แล้วก็กาบมะพร้าวสับ กาบมะพร้าวสับก็จะช่วยให้ดินโปร่งและก็สามารถเก็บกักน้ำได้ดีนะครับ รวมถึง ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ ขี้ไก่อัดเม็ดก็จะช่วยบำรุงลำต้นช่วยให้ดอกออกเยอะนะครับ แล้วก็ตามด้วย อันนี้สัก1ช้อนก็พอนะครับ ผสมลงไปเป็นออสโมโคสละลายช้านะครับ อันนี้บำรุงทั้งลำต้นทั้งใบเลยนะครับ เมื่อได้สูตรผสมทั้ง4ตัวนี้นะครับ ผสมให้เข้ากัน แล้วก็เติมลงไปในกระถางต้นนกน้อยที่เราปลูกไว้นะครับ นี่ครับ เติมไปให้เกือบเต็มเลยนะครับ เนื่องจากดินเดิมอย่างที่ผมบอกนะครับ ซื้อมานะครับ ปลูกไปสักพักดินมันก็จะยุบวันนี้มาเติมดินนะครับ แล้วก็นำกิ่งที่ตัดออกนะครับ อันนี้ก็จะช่วยให้พุ่มใหญ่ได้เหมือนกันนะครับนำ กิ่งที่ตัดออกเลือกกิ่งสวยๆนะครับ ส่วนยอดสั้นๆนะครับ แล้วก็ นี่ครับเลือกได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นำมาเด็ดใบข้างล่างออกสัก 2-3 ใบนะครับ นี่ครับเด็ดออกแล้วก็เสียบเพิ่มลงไปเลยนะครับ เป็นการปักชำนะครับ เรียกว่าการปักชำเพื่อให้ได้นกน้อยต้นนี้กอใหญ่นะครับ อันนี้เป็นกระถาง 12 นิ้วนะครับ ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ ที่จะทำให้ ทรงพุ่มของนกน้อยนำโชคสวยงามนะครับ นี่ครับพุ่มเขาไม่สวยมากนะครับ ต้นนี้นะครับ พุ่มไม่สวยมาก เดี๋ยวจะมาเสริมพุ่มโดยการปักชำยอดเพิ่มเข้าไปนะครับ นี่ครับ เปอร์เซ็นต์การรอดดีนะครับ สำหรับการขยายพันธุ์นกน้อยนำโชคด้วยการปักชำนะครับ ส่วนการขยายพันธุ์อีกตัวของนกน้อยนำโชคนะก็เป็นการเพาะเมล็ดนะครับ เนื่องจากดอกของเขาเมื่อเขาบานและก็ผสมกันและก็ ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ เขาก็จะมีเมล็ดให้นะครับแล้วก็นำไปเพาะได้ แต่ในคลิปนี้เป็นการขยายพันธุ์โดยการปักชำนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่ครับ ยางขาวๆที่เพื่อนๆเห็นนี่นะครับ มีคุณสมบัติพิเศษนะครับ ก็เป็นไม้ที่ ให้ความสวยงามนะครับ แล้วก็ มีความเชื่อกันนะครับว่า หากบ้านใดปลูกต้นนกน้อยนำโชคนะครับ ก็จะช่วยให้ มีความสิริมงคลกับเจ้าของปลูกกับคนที่อาศัยอยู่ในบ้านนะครับ รวมถึงค้าขายร่ำรวยนะครับ เงินทองไหลเข้ามาไม่ขาดสายนะครับ แต่ถ้าให้ดีนะครับ ปลูกจนมีดอกก็จะเชื่อว่าทำให้อาจจะทำให้เจ้าของบ้านหรือผู้ปลูกนะครับ มีโชคมีลาภนะครับ นกน้อยนำโชคก็เป็นไม้ดอกมาแรงนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นไม้มาแรงอีกตัวนะครับ ที่คนกำลังสรรหากันนะครับ เนื่องจากเป็นไม้ที่ดอกของเขามีลักษณะพิเศษนะครับ ก็คือคล้ายตัวนก ซึ่ง มีนักสะสมนะครับ ก็ ราคาไม่ได้แพงมากนะครับสำหรับราคานกน้อยนำโชคนะครับ กระถางหลักสิบหลักร้อยมีนะครับ ซึ่งนี่ครับของอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ นี่ครับได้พุ่มใหญ่เลยครับทีนี้ จากพุ่มน้อยๆแล้วก็ตัดกิ่งแล้วก็เอามาเสียบปักเพิ่มนะครับ ก็จะได้ทรงพุ่มที่ใหญ่นะครับ เดี๋ยวพอมันติดแล้วก็รากเดินนะครับ เดี๋ยวผมจะเสริมด้วยปุ๋ยเร่งดอกอีกตัวนะครับ อันนี้ปุ๋ยเร่งดอกยังไม่เพิ่มลงไปนะครับ เดี๋ยวจะเพิ่มไปส่วนกิ่งที่เหลือนะครับ เพื่อนๆก็ติดตามไว้นะครับเดี๋ยวจะได้มาพบกับ คลิปต่อไปนะครับ จะทำยังไงกับกิ่งที่เหลือๆตัวนี้นะครับ จะนำไปขยายพันธุ์ยังไงนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปของคนรักเกษตรกันตลอดมานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้นะครับ และจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับสาระดีๆเกี่ยวกับต้นไม้เหล่านี้นะครับ